ส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์โดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทยร่วมสนับสนุนโดยบริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดสบายใจเมื่อใช้ปุ๋ยตรา3ห่วง กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข สยามนิชชินเพื่อสิ่งอำนวยความสะดวกของคนทั้งมวล สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ สมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชี
กฤษนะทัวร์ยกล้อพาชมสีสันบรรยากาศในคืนวันแห่งมหามิตรจิตอาสาที่ได้ร่วมกันต่อสู้ฟันฝ่าและร่วมช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็เลยเป็นที่มาของงานจิตอาสาปาร์ตี้ ซึ่งได้รับเกียรติจากคนเด่นคนดังจากทั่วทุกวงการก็ว่าได้นะครับเดินทางมาร่วมงานกันอย่างมากมายหนาแน่น ส่วนคนที่เดินทางมาถึงงานเป็นท่านแรกต้องท่านนี้ครับ พลเอกสนธิบุญยรัตกลินครับหัวหน้าพรรคมาตุภูมิอดีตหัวหน้าคณะรัฐประหารเมื่อปี 49 มาถึงก่อนใครแล้วฮะก็มานั่งคุยกับอาจารย์สุขุมนวลสกุลเรื่องการบ้านการเมืองกันอย่างออกรถออกชาติ ส่วนในแวดวงนักธุรกิจนักบริหารองค์กรชั้นนำ ต้องท่านนี้ครับคุณเทวินวงศ์วานิชประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงินของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนก็ให้เกียรติเดินทางมาร่วมงานและขึ้นเวทีรับมอบป้ายประกาศเกียรติคุณจากท่านรองนายกยงยุทธวิชัยดิษฐในฐานะที่ปตท.ได้รับเลือกเป็นองค์กรจิตอาสาร่วมกันต่อสู้ฟันฝ่ามหาวิกฤตอุทกภัยกับพี่น้องชาวไทยในหลายจังหวัดที่ถูกน้ำท่วม จนผ่านช่วงวิกฤตเลวร้ายมาได้ด้วยดีครับ นอกจากปตท.ก็ยังมีอีกหลายองค์กรนะครับทั้งภาครัฐและเอกชนที่ได้ร่วมแรงแข็งขันช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยในช่วงที่ผ่านมาอย่างน่าชื่นใจเหลือเกินและเราก็ยกย่องให้เป็นองค์กรจิตอาสาเพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริมคนดีองค์กรดีสังคมดีเพราะมีจิตอาสานะครับนั่นก็คือกรมการทหารช่างกองทัพบก มูลนิธิ SCG โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีครับ โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ที่ทีมงานเคยไปตกน้ำมาด้วยกันที่พุทธมณฑลสาย 5 วันลอยกระทงนั่นแหละครับ และอีกองค์กรจิตอาสาที่ช่วยเหลือเยียวยาสัตว์ที่ประสบอุทกภัย สัตวแพทย์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ องค์กรภาคเอกชนยักษ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์กรจิตอาสา บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับ บริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น บริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน และบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CP เป็น 11 องค์กรจิตอาสาที่ร่วมแรงแข็งขันช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัย ช่วงหน้าไฮไลท์สีสันการมอบไปประกาศเกียรติคุณ มหากาพย์คนสู้น้ำครับ
ในปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ปีแล้วอาจจะมีปัญหาเยอะแยะก็ขอให้ผ่านพ้นไปนะครับ ปีหน้าเป็นปี 2555 ก็ให้ได้ 555 นะครับ มีความสุขกันทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะจิตอาสานะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของความดีนะครับ ผมก็อยากจะส่งเสริมเรื่องนี้ว่าการมีจิตอาสาที่ดีเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นให้ประเทศเราเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ ก็ขอให้กำลังใจและขอให้เรื่องนี้ขยายออกไปกว้างๆครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ มีความสุขนะครับ สิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปในปี 2554 นะครับ ในปีหน้า 2555 เนี่ยก็ขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง มีกำลังที่จะมาร่วมกันช่วยกันนะครับ ฟื้นฟูประเทศของเราให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ ขอให้มีความสุขกันมากๆครับ
ก็อยากจะขอให้ทุกท่านนะคะมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ เพื่อที่จะเป็นพลังที่สำคัญของประเทศชาตินะคะเพื่อที่จะนำพาประเทศชาติไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง มีความสุข แล้วก็รอดปลอดภัยในทุกๆเรื่องตลอดปีหน้าและตลอดไปค่ะ